สดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้า ความซื่อสัตย์ของพระเจ้าต่ออิสราเอล จงขอบพระคุณพระยาเวห์จงร้องออกพระนามพระองค์จงประกาศบรรดากิจการของพระองค์แก่ชนชาติทั้งหลาย จงร้องเพลงถวายพระองค์ร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์จงเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์จงสรรเสริญพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ให้ใจของบรรดาผู้แสวงหาพระยาเวห์ยินดี จงแสวงหาพระยาเวห์และพระกำลังของพระองค์แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เสมอ จงระลึกถึงการอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำ หมายสำคัญและคำพิพากษาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ โอ พงศ์พันธุ์ของอับราฮัมผู้รับใช้ของพระองค์ลูกหลานของยาโคบ บรรดาผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรร พระองค์คือพระยาเวห์พระเจ้าของเราคำพิพากษาของพระองค์อยู่ทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ทรงระลึกถึงพันธสัญญาของพระองค์อยู่เป็นนิจ คือพระวจนะที่พระองค์ทรงบัญชาไว้ตลอดหนึ่งพันชั่วอายุคน คือพันธสัญญาซึ่งทรงทำไว้กับอับราฮัม และคำปฏิญาณที่ทรงให้ไว้แก่อิสอัค ซึ่งพระองค์ทรงยืนยันอีกกับยาโคบให้เป็นกฎเกณฑ์กับอิสราเอลให้เป็นพันธสัญญานิรันดร์ว่าเราจะให้แผ่นดินคานาอันแก่เจ้า เป็นส่วนมรดกของเจ้าทั้งหลาย เมื่อพวกเขายังเป็นแต่คนจำนวนน้อยแค่หยิบมือยังเป็นแต่คนต่างด้าวในที่นั้นพเนจรไปจากประชาชาตินี้ถึงประชาชาตินั้นจากราชอาณาจักรนี้ถึงอีกชนชาติหนึ่ง พระองค์มิทรงยอมให้ผู้ใดบีบบังคับเขา พระองค์ทรงตักเตือนบรรดาพระราชาด้วยเห็นแก่พวกเขาว่าอย่าแตะต้องผู้ที่เราเจิมไว้ อย่าทำอันตรายผู้เผยพระวจนะของเรา เมื่อพระองค์ทรงเรียกการกันดารอาหารให้เกิดขึ้นในแผ่นดินพระองค์ทรงทำลายอาหารทั้งหมด พระองค์ทรงใช้ชายคนหนึ่งไปข้างหน้าพวกเขาคือโยเซฟผู้ถูกขายไปเป็นทาส พวกเขาทำให้เท้าทั้งคู่ของเขาเจ็บด้วยตรวน คอของเขาเข้าอยู่ในปลอกเหล็กจนกว่าสิ่งที่เขากล่าวได้เกิดขึ้นจริงพระดำรัสของพระยาเวห์พิสูจน์ว่าเขาถูกพระราชาก็ทรงใช้ให้ไปปล่อยตัวเขา ผู้ปกครองของชนชาติทั้งหลายได้ปล่อยเขาเป็นอิสระ พระราชาทรงตั้งเขาให้เป็นเจ้านายเหนือวังของพระองค์เป็นผู้ปกครองกรรมสิทธิ์ทั้งสิ้นของพระองค์ ให้บังคับบัญชาข้าราชการของพระองค์ตามชอบใจ และสอนสติปัญญาแก่ผู้อาวุโสของพระองค์แล้วอิสราเอลได้มาที่อียิปต์ ยาโคบได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินของฮามและพระเจ้าทรงทำให้ประชากรของพระองค์มีลูกดกและทรงทำให้พวกเขาแข็งแรงกว่าคู่อริ พระองค์ทรงหันใจเขาเหล่านั้นให้เกลียดประชากรของพระองค์ให้ใช้กลอุบายแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์ทรงใช้โมเสสผู้รับใช้ของพระองค์และอาโรนผู้ที่พระองค์ทรงเลือกไว้ เขาทั้งสองทำหมายสำคัญของพระองค์ท่ามกลางคนเหล่านั้น ทำการอัศจรรย์ในแผ่นดินของฮาม พระองค์ทรงใช้ความมืดมาทำให้แผ่นดินมืด เขาทั้งหลายมิได้กบฏต่อพระวจนะของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้น้ำกลายเป็นเลือด และให้ปลาของพวกเขาตาย แผ่นดินของพวกเขาเต็มไปด้วยกบ แม้แต่ในห้องบรรทมพระราชาของเขา พระองค์ตรัส แล้วฝูงเหลือบก็มา และริ้นมีไปทั่วเขตแดนของพวกเขา พระองค์ประทานลูกเห็บแทนฝนแก่พวกเขา และฟ้าผ่าในแผ่นดินของพวกเขา พระองค์ทรงตีเถาองุ่นและต้นมะเดื่อของพวกเขา และทรงฟาดต้นไม้ในเขตแดนของพวกเขาแหลกไป พระองค์ตรัส แล้วตั๊กแตนวัยบินก็มา และตั๊กแตนวัยกระโดดมานับไม่ถ้วน มากินพืชในแผ่นดินของพวกเขาหมด และกินผลแห่งดินของพวกเขาสิ้น พระองค์ทรงสังหารบุตรหัวปีในแผ่นดินของพวกเขา คือผลแรกแห่งกำลังทั้งสิ้นของพวกเขา แล้วพระองค์ทรงนำอิสราเอลออกไปพร้อมกับเงินและทองคำ และไม่มีสักคนหนึ่งในเผ่าของพระองค์สะดุด เมื่อเขาทั้งหลายจากไป อียิปต์ก็ยินดี เพราะอียิปต์หวาดกลัวอิสราเอล พระองค์ทรงกางเมฆเป็นเครื่องกำบัง และไฟให้ความสว่างเวลากลางคืน เขาทั้งหลายร้องขอ แล้วพระองค์ทรงนำนกคุ่มมา และทรงให้พวกเขาอิ่มด้วยอาหารจากฟ้า พระองค์ทรงเปิดหิน แล้วน้ำก็ไหลออกมา มันไหลไปเป็นแม่น้ำในที่แห้งแล้ง เพราะพระองค์ทรงระลึกถึงพระสัญญาบริสุทธิ์ของพระองค์ และอับราฮัมผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์จึงทรงนำประชากรของพระองค์ออกมาด้วยความชื่นบาน ทรงนำผู้ที่ทรงเลือกสรรไว้นั้นด้วยการร้องเพลง และพระองค์ประทานแผ่นดินของบรรดาประชาชาติแก่เขา และพวกเขาได้ผลแห่งแรงงานของชาวประเทศทั้งหลายเป็นกรรมสิทธิ์ เพื่อพวกเขาจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของพระองค์ และรักษาธรรมบัญญัติของพระองค์ สรรเสริญพระยาเวห์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยหก อิสราเอลสารภาพบาปต่อพระเจ้า สรรเสริญพระยาเวห์ จงขอบพระคุณพระยาเวห์ เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ผู้ใดจะพรรณนาถึงกิจการอันทรงอานุภาพของพระยาเวห์ หรือร้องสรรเสริญพระองค์ให้ครบถ้วนได้ ผู้ที่รักษาความยุติธรรมก็เป็นสุข คือผู้ที่ทำความชอบธรรมตลอดเวลา ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงโปรดปรานประชากรของพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงช่วยกู้พวกเขา เพื่อข้าพระองค์จะเห็นความเจริญรุ่งเรืองของบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรร เพื่อข้าพระองค์จะยินดีในความชื่นบานแห่งประชาชาติของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะสรรเสริญร่วมกับมรดกของพระองค์ ทั้งข้าพระองค์ทั้งหลายและบรรพบุรุษได้ทำบาป ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทำบาปผิด ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ประพฤติชั่ว บรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่ออยู่ในอียิปต์ ท่านมิได้สนใจการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ ท่านมิได้ระลึกถึงความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์แต่ได้กบฏที่ทะเลที่ทะเลแดง ถึงกระนั้นพระองค์ยังทรงช่วยท่านเหล่านั้นให้รอดเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์เพื่อจะให้ทราบถึงพระอานุภาพของพระองค์พระองค์ทรงขนาบทะเลแดงมันก็แห้งไป และพระองค์ทรงนำท่านข้ามที่ลึกอย่างกับเดินข้ามถิ่นทุรกันดาร พระองค์จึงทรงช่วยท่านเหล่านั้นให้พ้นมือของผู้ที่เกลียดชังท่าน และช่วยกู้ท่านให้พ้นจากเงื้อมมือของศัตรูและน้ำได้ท่วมคู่อริของท่านไม่เหลือพวกเขาสักคนเดียวแล้วท่านเชื่อพระวจนะของพระองค์ท่านร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ แต่ไม่ช้าท่านเหล่านั้นก็ลืมบรรดาพระราชกิจของพระองค์เสียท่านไม่คอยคำปรึกษาของพระองค์แต่ในถิ่นทุรกันดารนั้นท่านเกิดความอยากอย่างรุนแรงและได้ทดลองพระเจ้าในที่แห้งแล้งพระองค์ประทานสิ่งที่ท่านขอแต่ทรงส่งโรคผอมแห้งมาท่ามกลางท่าน เมื่อคนในค่ายอิจฉาโมเสสและอาโรนคนบริสุทธิ์ของพระยาเวห์แผ่นดินก็อ้าปากกลืนดาธานและกลบพวกของอาบิรัมเสีย ไฟได้ลุกไหม้ท่ามกลางพวกของท่านและเปลวเพลิงผลาญคนอธรรมเสีย บรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลายได้สร้างลูกโคในโฮเรบและนมัสการรูปเคารพที่ได้หล่อขึ้น ท่านเหล่านั้นเอาพระสิริของพระเจ้าแลกกับรูปปั้นของวัวที่กินหญ้า ท่านลืมพระเจ้าผู้ทรงช่วยท่านให้รอด ผู้ได้ทรงทำพระราชกิจใหญ่โตในอียิปต์ ทรงทำการอัศจรรย์ต่างๆในแผ่นดินของฮาม และสิ่งน่าคร้ามกลัวที่ทะเลแดงเพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสว่าจะทำลายท่านเหล่านั้นเสีย แต่ยังดีที่โมเสสผู้ซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรร ได้มายืนเฝ้าทัดทานพระองค์เพื่อหันพระพิโรธของพระองค์เสียจากการทำลาย ต่อมาบรรพบุรุษของข้าพระองค์ก็ดูถูกแผ่นดินอันร่มรื่นนั้นไม่เชื่อพระวจนะของพระองค์ท่านเหล่านั้นบ่นอยู่ในเต็นท์ของท่านและไม่ฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงปฏิญาณต่อท่านว่าจะทำให้ท่านล้มตายในถิ่นทุรกันดาร และจะกระจายพงศ์พันธุ์ของท่านไปท่ามกลางบรรดาประชาชาติหว่านท่านไปทั่วประเทศทั้งหลาย ต่อมาท่านเหล่านั้นก็ไปติดพันอยู่กับพระบาอัลแห่งเมืองเปโอและรับประทานเครื่องสัตวบูชาที่บูชาพระตาย ท่านยั่วเย้าพระองค์ให้กริ้วด้วยการกระทำของท่านแล้วโรคระบาดก็เกิดขึ้นท่ามกลางท่านแต่ฟีเนหัสได้ยืนขึ้นจัดการลงโทษและโรคระบาดนั้นก็หยุดที่เขาทำนั้นพระองค์ทรงนับว่าเป็นความชอบธรรมแก่เขาทุกชั่วชาติพันธุ์เป็นนิจท่านเหล่านั้นทำให้พระองค์กริ้วที่น้ำเมรีบาและเพราะเรื่องของท่านนี้โมเสสจึงพลอยรับผลร้ายด้วย เพราะท่านทำให้จิตใจโมเสสขมขื่นและริมฝีปากของเขาพูดถ้อยคำหุนหัน ท่านมิได้ทำลายชนชาติทั้งหลาย ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่านไว้ แต่ท่านได้ปะปนกับประชาชาติเหล่านั้น และหัดทำอย่างที่พวกเขาทำกัน ท่านปรนนิบัติรูปเคารพของพวกเขา ซึ่งกลายเป็นบ่วงสำหรับท่าน ท่านฆ่าบุตรชายและบุตรหญิงของท่าน ถวายเป็นเครื่องสักการะบูชาแก่ปีศาจ ท่านเทโลหิตผู้ไร้ผิดออกมา คือโลหิตบุตรชายบุตรหญิงของท่าน ผู้ซึ่งท่านได้ฆ่าเป็นเครื่องสักการะบูชาแก่รูปเคารพแห่งคานาอัน แผ่นดินก็เป็นมลทินไปด้วยโลหิตนั้น ท่านจึงเป็นคนไม่สะอาดด้วยการกระทำของท่าน และประพฤติเยี่ยงโสเภณีในการกระทำของท่าน แล้วความกริ้วของพระยาเวห์ก็พุ่งขึ้นต่อประชากรของพระองค์ และพระองค์ทรงรังเกียจมรดกของพระองค์ พระองค์ทรงมอบท่านไว้ในมือบรรดาประชาชาติ บรรดาผู้ที่เกลียดท่านจึงปกครองเหนือท่าน บรรดาศัตรูของท่านได้บีบบังคับท่าน และท่านตกไปอยู่ใต้อำนาจของพวกเขา พระองค์ทรงช่วยกู้ท่านหลายครั้ง แต่ท่านมักจงใจกบฏ และถูกเหยียดลงด้วยความชั่วของท่าน ถึงอย่างไร พระองค์ก็ยังทอดพระเนตรความทุกข์ลำบากของท่าน เมื่อทรงสดับเสียงร้องทูลของท่าน เพื่อเห็นแก่ท่าน พระองค์ทรงระลึกถึงพันธสัญญาของพระองค์ และกลับทรงพระกรุณาตามความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์ พระองค์ทรงให้ท่านได้รับความกรุณาจากบรรดาผู้ที่จับท่านไปเป็นเชลย ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้รอด และขอทรงรวบรวมข้าพระองค์ทั้งหลายจากประชาชาติต่างๆ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะยกย่องพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ และเพื่อชื่นชมในการสรรเสริญพระองค์ สาธุการแด่พระยาเวห์ พระเจ้าของอิสราเอล ตั้งแต่นิรันดร์กาลจนถึงนิรันดร์กาล และขอประชาชนทั้งสิ้นกล่าวว่า อาเมน สรรเสริญพระยาเวห์